สบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอล สบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี้ สายไว้อีหลี เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเลย ฝนตกพี่น้องช่วง ขอนสีแจ้งนะแต่บ่ค่อยแห้งพี่น้องเนาะ บ่ค่อยแห้งเพราะลิ้นลิ้นนี่โอ้ยหนูหน่อยเลย สิได้ไปโรงเรียนอยู่บ่นี่ โดย โดย โดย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  เอ้ยลูกสาวข่อยเตรียมตัวสิไปโรงเรียนแล้วบ่ลูก ฮะ สบายดีป่ะลุงก่อน เอ้ย เช้าฝนตกก่อนเพิ่นว่า ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่แห้ง พอดีเปื้อน ตกบ่ค่อยแห้งดอกบล็อกปอกแป๊ก ตัดภาพมาทางนี้พี่น้อง เขาแม่เขาครัว จะป่นแล้วบ่แม่
คนละ
เฮาต้มปลาไว้พี่น้องเฮาแม่เพิ่นขึ้นมาเพิ่นป่น
สวัสดีพี่น้อง กำลังเฮ็ดกิน แตงกิน
แกงปลาเขากินข้าวเช้าพี่น้อง
ข้าวเช้า ข้าวเช้า ป่นปลา
ปลาดุกบ่แม่
ป่นปลาดุก
คือได้ปลาดุก
เขาลุงเอามาให้
ลูกเอาให้อันนี้ต้มพี่น้อง
เขาลุงดอนเอามาให้
ต้ม ต้มปากน้ำงัว
ไปตึกแฮนะเพิ่นได้
ปลาดุกแห่บ่
ตึกแฮนะหวะจังได้ ฝนบ่ตก
เออ ไอ้ต้มปากน้ำพี่น้อง แซ่บเลย
ผมจะพาเมื่อได้ปี
ว้ายปลาตัวนึงกับว่าแห้ง
มันปีใหญ่
ปีใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปีแม่น้องมินนี่ใหญ่ใหญ่
ปีแม่ดูหน่อยโอ้ยใหญ่หลาย ปึ๊บนี่ แล้วแหละฟ้า แล้วอะไรกันนะ
มันงาม บนสวนขอบควย แต่หัวใหญ่ไปนะ
โอ้ยังหลายพี่น้องอาหารเช้าเฮานี่ปนปลา
น้ำข้าวปุ้นเด้เนาะ
ปนปลาปนปลา
แม่บางคน
ปลาดุกนา
ฮะ
อันนี้ต้มขึ้นเลยลูก
เพิ่นแม่บังอ่อนลงมาเห็นไหมเพิ่นเฮ็ดหยังยังบ่แล้ว
ต้มปากน้ำงัว
แก้วได้ค่ะ
โดยอยู่พูดได้ยังยังอยู่อันนี้ปีพี่น้องโอ้ยหางไงครับ
ครึ่งหนึงได้นี่
ครึ่งหนึ่งเนาะ
น้องน้ำยาใส่
สำเร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยอาหารเช้าของเฮามื้อนี้
ต้มเฮือนหัวพี่น้องเอ้ย หัวไปหัวชิมข้าว
ต้น
ปนปลา ปะทะต้มปากน้ำงัวจำแจวนิ้วหางปีว่าไงกินข้าวได้ไร
เด้อมาเด้อ
มุดจอมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวน้ำน้องน้ำหนูน้อยเด้อนะกับ
ได้ยังนะ
เอฟ ซี เฮาสุขุสุคนพี่น้องเนาะผู้บ่ได้เอ้ยซื้อเอ้ยน้ำผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้
อืม
มากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
แต่ ฉันไพ่ว่าลายหนูหอยกินน้ำเลย
ไผว่าอะไร
ไปว่ะ
ไปนี่ แม่หนูน้อยเพิ่นบ่ทันหิวพี่น้องกินสามคนมื้อนี้
เอาละเออนะ
หัวอีกแล้ว ถูกใจเพิ่นแล้ว ฮะ เอ้ยอย่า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  สบายดีพี่น้อง
ตาขอไว้แน่
ครับผม
กินน้ำด้วย
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
ปากน้ำ
มาเด้อพี่น้องมาเด้
เด้อปั่นเช้าน้ำกันเด้อ
อ ปั้นข้าวเช้าเอามาทางนี้ก็ได้
ข้าวเช้า อืม
เออเดี๋ยวกินกันเนาะ ไว้แล้วที่ตัดยัง
มีทั้งปนปลาทั้ง ปากน้ำงัว
แม่หนูน้อยเพิ่นบ่ทันหิวพี่น้อง
ไม่น้อยไปทั้งหิว
ไม่ต้องเอามา
นี่
เอามา
เราจะไป เยอะ
ฮะ
จะเยอะ
แม่ โดย เอาต้มต้มใส่จังหน่อยมันจะนัว
ปากนานนะเพื่อน
ปากน้ำงัว เออเอาตัวนั้นแล้วตัวนี้มันจะไม่เจียว อย่าจำไรเด้อ อย่าเผ็ดเด้อ คนป่าได้จำปะ
จำจำปนปาก
คนปลาพี่น้องกับกระถินอ่อน
กับปีพี่น้อง
กับปีแน่พี่น้องเอ้ย
ปีก็ง่ายง่าย
บ่เลยว้ายลูกสาวข่อยกินเก่งแท้ เขาแรกจะไปโรงเรียน
คนกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ฝนกระตกอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจะกินอะไรจะได้ไปบ่ได้ไป
จ้างจ้างไป
เลยไปดอกเลย
บ่ได้ไปดอกข่อยว่า
มือมือมือเพิ่นนั่น ตรวจคะแนนเพิ่นก็มาอยู่สั่นแล้ว
มาได้มาครู
เป็นปยาแล้ว
ดีใจด้วย
ขึ้นนะลูกขวานแขวนมาหลุมถึง
น้องขอลงค่ะ
ที่เขาหลุมเนี่ยค่ะ มันลิงจะแทบนะ
ปีนะ
อืม
เออ กับแจวกับปุ่นกับ
อืม
อันนี้เนาะ
อืมอ่อน
นี่พี่น้องพริกอ่อน หินแก่กับคักกับปน นะ ในพึ่งที่ไปอยู่บ่ได้มื้อนี้
จ้ะ จะไปขายบ่
ปวดคะแนนเนี่ยสู้หัวมาเนี่ย
จะมาประกาศมาแบบสวยๆ สวยเพิ่นออกคะแนนให้เพิ่นก็สอนอีกเพิ่นก็ให้เขียนอีก เพิ่นก็ให้เขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะ
เย็นอ่ะ บอกเฮ้ย
จะเขียนเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็น
โอเคใครผู้ออกให้ออกมาเขียนเจ้าออกมาเขียนเลยเด้อ
เป็น
เป็นว่าไผมีความสามารถที่กระแดกรถมือซี่กระโดด
เขียนอยู่ในกระดาษนะ อืม
ยาไปหาคน
เจ้าก็เซยอยู่
เจ้าก็ยกมือกันแล้ว
ยกมือขึ้นเลย
เขียนเลข
เขียนเลขหนึ่งเลขสองนะเพิ่นบอกให้เขียนนะเพิ่นก็เขียน เพิ่นก็ออกมาเขียน
โคตรเหมือนนะ
เพิ่นก็ให้สิบคะแนนเลย
แล้วก็บาด จะกินจะก็ได้
เอา
จริงบ่มีความสามารถก็บ่ได้คะแนนน้ำหมู่ได้
โดย จำได้เด้อ
ก็เขียนเลขหนึ่งเห็ดอันนี้เห็ดอันนี้
อืม
เห็ดข้าว
อืม มันจะเป็นมันจะเป็น
เป็นนั่นแหละเราเป็นเด้อ
เราเป็นรู้แล้วบ่มีความสามารถยังหลักอายหมู่บ่ลืมหมู่
ท่านลืมโม่ คนแบบคนอยากขี้อายเนี่ย ใช้เดียวก็พอกับแม่เขาไม่ต้องเลย สาวเขา ได้แต่ว่าบุกล้าแสดงออก
จะมาติดมือแต่บาดนี้
อืมเด็ดดีเลย จะกินอะไรคำใบคำใบขี้ดินเราได้หนู เอาวะ
จะพาไปมากเลย
นะ
เอามา
อืมนี่ว่า
เราไปธุรกิจนะ
เก็บน้ำน้ำ โอ้ยวันกัน ตื่นแต่เด็กเลย หยุดท้อนที่พานิดหน่อยไปโรงเรียนอยู่
อารุษเด้ออยากไปโรงเรียน
ไหวเราอย่างนั้นลูก
ได้ที่เป็น
ไปโรงเรียนเด้ถึงเป็นหนังสือเด้
ได้ที่เป็นหนังสือลูก เก่งนะ นั่งเก่งๆลูก
อืม
โอ้ยถึงหมอหนึ่งเด้ออย่างไรที่เธอจับ
โดน ทำไปรักเขาจะซื้อรถไฟฟ้าฮัลโหล
เป็นไรเราคือ
เขาจะขายง้อซื้อรถไฟฟ้าให้เจ้ารถ
อืม
โดย เจ้าที่ไปแล้วก็ซื้อ ละคันเลยแล้ว อาจารย์ก็ซ่อนกันไปเจ้าสองหมู่สองเสี่ยวเจ้า
ใช่ไหม
ซ่อนกันไป ข้ามาก็ซ่อนกันมา
โอเค
ยังค่าแขว
น่าเขียวห่าง ห่างคือห่างบัวค่ะ
บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
ห่างกับแค่ว่าง แค่นิ่งง่าย
นี่ยังไม่หนัก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพอกินละไปฮะ อุ้ม เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาอยู่เนาะว่าอันเป็นหยังหนูน้อยคือตาตูบตาบวม เพิ่นเป็นพื้นพี่น้องเนาะ สงสัยฝนสิตกนี่แหละ
อันที่ตกเธอได้ขึ้นรถ
อันฝนสิตก แม่นโลด กับสิหนาวพี่น้องเนาะสิลมหนาวนะแม่นแล้วแหละ ขึ้นโลด เป็นพื้นเป็นมืนนะนะ กินยากับโบเศร้าพี่น้องเอ้ย เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณในไลฟ์พี่น้องปก
อยากเราถอด
อ๋อ
ไปสุขุสุคน
จะบอก
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขา
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ว่าเขากล่าวคำว่าสำบายดี